สวัสดีค่ะ พี่พี่เพื่อนจ๋า ดู นกได้ผักบุ้งนาสวยๆมาค่ะ แม่ฝากมาจากร้อยเอ็ด จะจะทำการผัดผักบุ้งนากินค่ะ สวยมากเลย เก็บมาจากนาตัวเองค่ะ แม่ฝากมาให้ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน เจียวกระเทียมค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดผักบุ้งกินค่ะ ผัดผักบุ้งกินง่ายๆค่ะ ใส่ซอส เหยาะน้ำปลา ซีอิ๊ว ขาว ผักบุ้งนำมาหั่นเตรียมไว้ นี่ค่ะผักบุ้ง ใส่ลงไปเลยค่ะ ทำกินง่ายๆสไตล์ nok เอี้ยงนะคะ ผัดผักบุ้งค่ะ ผัดผักบุ้งนา มีเต้าเจี้ยวก็ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ นกไม่มีเต้าเจี้ยวนกใส่ซอสญี่ปุ่นค่ะ ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ ใส่น้ำมันหอยญี่ปุ่นค่ะ มีเต้าเจี้ยวมีพริก คนชอบพริกก็ใส่พริกได้ค่ะ นกไม่มีเต้าเจี้ยวนกใส่ น้ำมันหอยญี่ปุ่น แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยแล้ว ผัดผักบุ้งนา ผักบุ้งแดงค่ะ ผักบุ้งตามท้องนาค่ะ ปิดแก๊ส พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ ผัดผักบุ้งนา น่าทานไหมคะ กินกับข้าวสวย ทำกินง่ายๆค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า นกฝากกดไลค์ กดซับ กดชม กดกระดิ่งให้นกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ เมนูง่ายๆ สไตล์ nok เอี้ยงค่ะ ผัดผักบุ้ง น่าทานไหมคะ อร่อยนะคะ ผัดผักบุ้งเนี่ย ทำกินง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นกชอบกินแบบนี้ จานด่วนค่ะ จานเร่งด่วนค่ะ อืม เห็นไหม กินง่ายๆค่ะ ผัดผักบุ้ง เมนูจานด่วน อืม อร่อย เมนูอร่อยค่ะ ทานง่ายๆค่ะ อยู่บ้านนอกเราหน้าฝนเนี่ย กับข้าวเยอะค่ะ หากินง่ายๆ กินผักธรรมชาติ ตามท้องนา อืม อร่อยมากเลยค่ะ พี่พี่เพื่อนจ๋า ผัดพะนุ ผัดผักบุ้ง บ้านนอกบ้านนอกจ้า นกกินง่ายอยู่ง่ายค่ะ มีอะไรก็กินไป อร่อยมากเลย อืม ซดน้ำ อืม อร่อยมาก ไปละ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย